คนที่หลงอยู่ในขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ ตอนนี้เวลาที่ผมพบอะไรขึ้นมาผมถือศัพท์อยู่ศัพท์หนึ่ง คือว่าถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ใครเขาชมเราก็ไม่ติดในคำชม มีความรู้สึกว่าคนที่ชมนี่ตาไม่ดี เพราะผมไม่มีอะไรจะดีทำไมจะต้องมานั่งชมกันว่าดี แต่ไปโดนใครเขาติผมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านโดนติโดนด่ามากกว่าเรา ท่านดีขนาดนั้นท่านยังโดนติโดนด่าก็ไอเรานี่ มีความดีไม่ได้หนึ่งในหลายแสนล้านของท่าน ทำไมเราจะไม่โดนด่าโดนติผมก็ใช้อารมณ์ธรรมดา ถ้าทุกขเวทนามันเกิดขึ้นผมไม่ได้สนใจมันนัก ผมถือว่ามียาบรรเทาได้ก็บรรเทาไป ถ้าบรรเทาไม่ไหวมันจะตายก็ช่างหัวมันผมไม่ได้สนใจ แต่การป่วยใครถามก็บอกว่าป่วยถามว่ารู้สึกในทุกขเวทนาไหม ก็ต้องตอบว่ารู้ รู้จนกระทั่งมีความรังเกียจร่างกาย ว่าร่างกายนี่มันไม่มีสภาวะแห่งความดีอะไรเลย ฉะนั้นอารมณ์ใจของผมทั้งหมด จึงจิตตั้งอยู่ในคำหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงสอนในมหาสติปัฏฐานสูตร นอกจากเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ความจริงถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอารมณ์มันก็ไม่เกาะ ไม่ใช่เกาะยังไงคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่มันเป็นของธรรมดา ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดา การ มีอาการเสียดแทงเกิดทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดา นินทาดาสรรเสริญมันเป็นของธรรมดา มีกินหรือไม่มีกินมันเป็นของธรรมดาถ้ามันจะเกาะอะไร ในเมื่ออารมณ์ยึดธรรมดาได้แล้วผมก็เลยคิดว่าร่างกายนี้ไม่ช้ามันก็พัง มันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เป็นเรือนร่างที่กิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมสร้างขึ้น เราถือว่ามันกับเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวกัน ร่างกายมันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิตเท่านั้นจะพังเมื่อไหร่ก็เชิญ และนอกจากนั้นใครจะมาบอกผมว่าทรัพย์สมบัติผมมีที่โน่นทรัพย์สมบัติมีที่นี่จะมาพูดกับผมเลย ผมสันทิสะปฏิเสธทันทีเพราะเรื่องนี้ไม่ต้องพูด ฉันเป็นคนไม่มีอะไร แม้แต่ร่างกายของฉันมันก็ยังจะสลายตัว ทำไมจึงจะมาบอกว่าฉันมีทรัพย์อยู่ที่นั่นฉันมีทรัพย์อยู่ที่นี่ นี่อารมณ์อย่างนี้มีสภาพเป็นปกติ ฉะนั้นเวลาที่มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพียงใดอารมณ์ใจของผมก็สบาย ไม่มีความเดือดร้อนเลย มีอารมณ์เป็นสุข ถือว่านี่มันเป็นธรรมดาของมัน ขันธ์ห้ามันจุกขันธ์ห้ามันเสียดมันอาเจียน มันหวาดมันวิวรู้ ไม่ใช่ไม่รู้ รู้แต่ว่าถือเป็นธรรมดานี่มันจะตายแล้วก็เชิญ ไม่